เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่ผมถามไปเมื่อตอนกลางวันนะครับก็ตอบไม่กี่คนนะครับก็น่าจะเปิดเทอมกันจริงๆนะเพราะว่าเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อข้องใจกันอีกแล้วนะครับมีหลายคนก็ถามนะว่าพี่ ผมเนี่ยบัตรไม่พอนะครับสุ่มดีไหมเติมเอาดีไหมนะหรือบางคนเนี่ยบัตรพอนะครับแต่ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาเจ้าตัวกาโร่เนี่ยดีไหมสุ่มดีหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาแยกเป็นแต่ละประเด็นนะครับว่าควรสุ่มดีหรือไม่นะครับผมหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ ยู ไอ ดี และ เอส ไอ ดี เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับในประเด็นแรกเลยนะครับถ้าไม่มีตั๋วนะครับเราจะสุ่มดีไหมนะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดของเจ้าตัวกาโร่กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันโหดพอที่เราเนี่ยจะยอมทุ่มเทเอามันเลยดีหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวมันนะฮะกาโร่เนี่ยจะเป็นสายต่อสู้นะครับแล้วก็เป็นคลาสบ้านอาวุธนะครับผมบ้านอาวุธนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับจุดเด่นเนี่ยจะเป็นการโจมตีทั้งหมดนะแล้วก็หลายกลุ่มบาดเจ็บตามล่าฮีโร่นะครับส่วน skill ทั่วไปนะครับโจมตีมือดาบนะครับผมเป็นการโจมตีทั่วไปเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับและมีโอกาสนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดผลสาหัสนะครับไอ้ที่เป็นกระดูกหักสีเหลืองนะครับผมหรือสีทองนะครับเวลาโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มโบนัสนะครับผมโบนัสพลังโจมตีนะของกาโร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าโจมตีแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มพลังนะในการโจมตีให้คนต่อไปนะครับในการโจมตีเป้าหมายฝั่งตรงข้ามนะถือว่าดีมากๆนะติดกระดูกหักตั้งแต่ skill ทั่วไปเลยนะครับอ่าแล้วเรามาดูที่ skill ulti นะครับ skill ปล่อยหมัดนะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อเป้าหมายทั้งหมดนะสร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้เป้าหมายนะครับสุ่มสามคนให้ติดผลสาหัสนะครับผมเนี่ยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะสุ่มสามเป้าหมายนะครับติดผลสาหัสหรือกระดูกหักสีเหลืองนะครับผมอ่ะแล้วมาดูที่ skill passive กันดีกว่านะครับ skill passive เนี่ยเป็นมนุษย์ประหลาดนะครับหลังจากฝั่งศัตรูเคลื่อนไหวเนี่ยกาโร่นะครับจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะทำการไล่โจมตีนะครับโอ้โหยิ่งกว่าอะตอมิกอีกนะครับอะตอมิกเนี่ยคือฝั่งเรานะที่เป็นสายอุปกรณ์เนี่ยไล่โจมตีนะครับแล้วอะตอมิกเนี่ยถึงจะโจมตีตามนะครับแต่อันนี้เนี่ยแค่ฝั่งศัตรูนะครับเคลื่อนไหวนะครับผมหรือว่าตีฝั่งเรานั่นเองแหละเอาง่ายๆนะครับ กาโร่เนี่ยก็จะมีโอกาสและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำการไล่โจมตีคืนนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าโกงสุดๆนะครับ skill นี้นะแล้ว skill มันเนี่ยมันก็แรงพอตัวอยู่แล้วนะ skill อื่นๆเนี่ยก็ติดสาหัสหมดทุกอันอยู่แล้วและยังมีไล่โจมตีอีกนะครับคิดดูเลยครับเลือกเล่นได้สองสายเลยนะสำหรับเจ้าตัวกาโร่นะครับและถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครสายฮีโร่นะครับก็จะไล่โจมตีเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องรอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นสายฮีโร่นะครับกาโร่เนี่ยจะโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไล่โจมตีเลยแหละและการต่อสู้ในครั้งแรกทุกสนามนะครับถ้าได้รับ damage พิฆาตนะหรือว่าโดน damage นะครับที่ทำให้ตัวเราตายเนี่ยตัวกาโร่ตายเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยค่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาตรงนี้นี่ก็ถือว่าเรียกได้ว่าโกงสุดๆนะลงบอสก็ยังได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเอาง่ายๆคือไม่ตายตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอนครับไม่ตายตั้งแต่ turn แรกแน่นอนครับยังไงก็ฟื้นทันนะครับยังไงก็เกิดนะครับสำหรับกาโร่นะเรียกได้ว่าหนึ่งเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับสองเป็นตัวโจมตีหมู่และสามมี skill สาหัสนะครับให้เพื่อนในทีมเนี่ยเสริม damage ได้ดีมากขึ้นและสี่สามารถลงบอสลงอะไรได้แทบทุกอย่างเลยนะครับและห้านะครับเป็นตัวที่ combo กับซอมบี้แมนเนี่ยได้ดีสุดๆนะครับผมนี่ ซอมบี้แมนเนี่ยก็เป็นสายอุปกรณ์นะครับแต่ว่า core ของซอมบี้แมนเนี่ยต้องมีนะครับสายต่อสู้เนี่ยถึงสามตัวนะบางคนเนี่ยมีแค่สองตัวนะครับตัวแท้งสองตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเอากาโร่นะครับไปเสริมทีมเป็นสามตัวได้นะครับแล้วก็มีพวกตัวละครศัตรูนะครับถ้าติดพวกสาหัสพวกอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังเข้า combo กับพวก skill ของซอมบี้แมนได้อย่างดีมากๆนะแล้วทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยตีได้แรงขึ้นและหนักขึ้นนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็คือข้อดีนะครับส่วนการใส่เซตอุปกรณ์นะฮะเซตอุปกรณ์ของกาโร่เนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับก็จะเป็นอันแรกนะครับถ้าใครเล่นแนวสาย ulti นะครับผมหรือว่าคู่ซอมบี้แมนนะแนะนำนะครับให้เล่นพวกอัศวินนะครับผมอัศวินนะที่โจมตีศัตรูเป็นกลุ่มนะครับผมจะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดสามชั้นนะครับผมหรือว่าจะเป็นสายนักดาบก็ได้นะครับเหมือนกันนะอัศวินกับนักดาบหรือใครเล่นสายไล่โจมตีนะครับก็เน้นเป็นพวกสายพวกมาเฟียพวกอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะสร้าง damage โบนัสเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของฝ่ายที่เคลื่อนไหวนะครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหไล่โจมตีมันแน่นอนครับยังต่ำก็ทั้งสาม สามรอบต่อ turn แน่นอนครับขึ้น limit สูงสุดแน่นอนสำหรับการไล่โจมตีของกาโร่นะครับหรือว่าเนี่ยนะครับเป็นตัวที่โจมตีวัด damage หวังผลได้เลยนะครับสำหรับกาโร่ถ้าคนปั้นมาดีๆและแรงๆนะครับผมอ่ะคราวนี้เนี่ยมาถึงข้อสรุปกันบ้างดีกว่านะครับว่าเอาข้อที่หนึ่งเลยถ้าคนที่ไม่มีตั๋วเนี่ยหรือตั๋วไม่พอนะครับควรสุ่มไหมนะครับผมสำหรับคำตอบของผมนะอันนี้คือในมุมมองของผมนะผมคิดว่า รอเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับรอวนนะครับอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็วนกลับมาแล้วนะครับสำหรับกาโร่นะครับผมไม่ต้องรีบนะครับกาโร่ไม่ต้องรีบมันยังไม่ได้โหดจนทิ้งห่างขนาดนั้นนะครับผมยังมีอีกหลายตัวนะครับที่กำลังจะเข้ามาแล้วโหดพอๆกาโร่หรือบางตัวเนี่ยโหดกว่าด้วยนะครับเพราะว่าถึงเราสุ่มไปเนี่ย บัตรเราไม่พอหนึ่งร้อยแปดสิบตัวการันตีเนี่ย ถ้าเราสุ่มไม่ได้กาโร่เลยเท่ากับเราเสียฟรีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยอีกสักรอบสองรอบอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเราได้แน่ๆแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบใบสุ่มยังไงมันก็ได้นะครับผมเอาชัวร์ๆดีกว่าสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยนะครับหรือถ้าใครกำลังซับไหวอันนั้นจะเติมแล้วสุ่มก็ไม่ว่ากันนะครับอันนั้นอีกเคสหนึ่งละกันนะครับอันนี้ผมพูดในมุมมองของคนที่งบน้อยนะฮะ เหมือนผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมสุ่ม test ให้ดูสักสิบทีเลยดีกว่าไหนๆหลายๆคนก็รอแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ใช่ราชาเกลือนะครับเพราะผมไม่เกลือเพราะผมไม่ได้สุ่มนะฮะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะสุ่มให้ได้ดูสิบทีแล้วกันอ่ะแล้วแต่บุญแต่กรรมผมนะครับบางทีเนี่ยสิบทีเนี่ยอาจจะออกกาโร่มาเลยก็ได้นะครับอ่ะลองดูลองดูสาม สอง หนึ่งกดเลยครับผมมามาครับได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้พอลุ้นกรุบกริบนะครับผมดูว่าจะได้หรือเปล่านะหรือจะไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปโอ้โหไม่ได้หวังอะไรเลยพี่ออกอะไรก็ออกมาเถอะ <laughs> สปริงมาแต่นะครับไม่ออกนะครับเนี่ยครับเห็นไหมแล้วถ้าเราสุ่มอย่างเงี้ยสักแปดสิบทีนะเท่ากับเราละลาย ตั๋วดำไปฟรีๆเลยนะครับแปดสิบใบนะครับเราไม่ได้นะครับก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นว่ารอวนมาดีกว่านะครับผมเอาจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่การเติมเนี่ย rate ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเจอถ้าเติมตั๋วดำเนี่ยจะเอาตัวหนึ่งเนี่ยต้องเติมหลักหมื่นเลยนะครับหมื่นกว่าด้วยหมื่นหลายหมื่นน่ะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะแล้วถ้าเอาทุกตัวเนี่ยคิดดูครับกี่แสนนะครับผมก็แนะนำให้เล่นอย่างมีสตินะครับเติมเอาเท่าตัวที่เราไหวตัวที่เรามีอย่าสร้างหนี้สินนะครับอันนี้คือการเล่นเกมที่ดีนะครับผมและยิ่งมาติดๆกันอย่างนี้นะครับสายฟรีหรือคนงบน้อยเนี่ยอยู่ยากมากๆนะมันจะสร้างความเหลื่อมล้ำนะต้อง อันนี้ต้องพูดนะครับเพราะว่ามันคือความจริงนะครับผมอย่างสายฟรีเนี่ยมีทุกเกมอยู่แล้วหรือคนงบน้อยนะครับแต่คนงบน้อยหลายๆคนเนี่ยบางคนช่วยกันเติมคนละสามสิบห้าบาทร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยนะครับทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์นะอันนี้ก็เป็นก้อนใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ แต่พลาดตรงที่ว่าเอาตัวแรเนี่ยมาต่อกันสองตัวติดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างตัดสินใจยากนะครับและเสียฐานกลุ่มลูกค้าที่เติมน้อยไปนิดนึงนะครับในมุมมองของผมนะครับตรงนี้นะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกม turn-based มาเยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายปีด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคนที่ตั๋วพอนะครับแล้วคิดว่าจะเอาตัวกาโร่ดีหรือเปล่าตอนนี้ที่ชั่งใจอยู่นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับกาโร่เนี่ยถ้ามีซอมบี้แมนนะสุ่มแบบไม่ต้องคิดเลยครับโหดแน่นอนแล้วก็ดีสุดๆแน่นอนครับสำหรับกาโร่ไม่ผิดผิดหวังครับเป็นตัว damage ยืนหนึ่งนะตอนนี้เลยครับเรียกได้ว่าโหดกว่าอะตอมิกก็ว่าได้นะครับผมแต่ถ้าชั่งใจนะครับถ้าแบบว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเลือกได้แค่ตัวเดียวนะและอีก สองสาม เดือนตัวใหม่เข้ามาเนี่ยจะเป็นพวกโกเคสึเกโลเกโลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยแล้วเราไม่สามารถเอาตัวพวกนั้นได้แล้วนะครับก็แนะนำนะครับกาโร่เนี่ยพักไว้ก่อนก็ได้นะครับยังมีพวกเกโลเกโลพวกโกเคสึอะไรพวกนี้นะครับที่ ประโยชน์ดีมากๆนะทั้งลงดันลงด่านลงบอสลง พี วี พี ลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดีค่อนข้างดีเลยอย่างเกโลเกโลเนี่ยก็ทำให้ทีมอึดขึ้นได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับแล้วก็โกเคสึเนี่ยเป็นตัวที่ยืนได้หนึบอึดและทนมากๆและแถมยังมี damage หมู่ที่แรงมากๆพอๆกันนะครับผมอันนี้ก็พูดให้เป็นข้อคิดนะผมจะไม่บอกนะว่าห้ามสุ่มนู่นห้ามสุ่มนี่นะผมจะให้ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะผมจะมาวิเคราะห์ให้เฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับผมเนี่ยรอบนี้เนี่ยก็คงต้องปล่อยไปก่อนนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเล่นเกม turn-based มาเยอะมากๆนะครับเราเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อความเพลิดเพลินครับเราแข่งกับตัวเองก็ได้นะครับถ้าเราแข่งกับคนอื่นไม่ไหวนะ <laughs> อย่าไปเครียดกับมันนะนี่ดูผมทุกวันนี้นะพลังยังอยู่แค่สองล้านกว่าเองผมไม่เคยเครียดเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมีอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาถามมาตอบได้เลยนะเดี๋ยวมาแชร์กันนะครับผมแล้วก็ฝากช่องสองช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นช่องในเครือของผมเองนะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่นะว่าจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยหนึ่งช่องเนี่ยน่าจะเอามาทำเป็นพวกคอนเทนต์พวกเกมทั่วๆไปเกมหลากหลายแนวหน่อยนะครับเพลิดเพลินนะครับไม่ใช่เกมแนวกระแสนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ